สวัสดีครับกำไรหยกฟาร์มนะครับผม พี่ๆที่อยากได้ลูกสาวเจ้าแสนนะครับผมแสนมงคล มี2ตัวนะครับมีตัวนี้ตัวหนึ่งลูกสาวเจ้าแสน เป็นแม่คัดแล้วนะครับ ไปดูใกล้ ตัวนี้7 เดือนนะครับผม7 เดือน เป็นเยียเขียวนะครับเป็นเยียเขียว เขียวทั้งตัวนะครับผม ตาก็เขียว <laughs> ตัวนี้สวยมากใครที่อยากได้นะครับผม ลูกสาวเจ้าแสน มี2ตัวนะครับมี2ตัว ตัวนี้25ใบแดงนะครับ ตัวละ25นะครับตัวละ25 25ใบแดง เบอร์โทร 092-908-6319 นะครับ ตัวนี้ตัวหนึ่ง เป็นไก่สาว7 เดือนนะเอาไปเลี้ยงอีกนิดนึงก็ ผสมได้นะครับ อันนี้ตัวหนึ่ง สวยทั้งคู่นะครับเป็นแม่คัดแล้วนะครับเป็นแม่คัด JP แล้วเป็น แม่คัดผ่านแล้ว นี่ตัวหนึ่งอันนี้จะออกเยียแดง นี่จะออกเยียลายแดง ลาย <coughs> อันนี้จะออกลายแดงลายเยียแดงนะครับ เป็นลูกสาว เจ้าแสนมงคล เป็นแม่คัดนะครับเป็นแม่คัดแล้วคัดผ่านแล้ว ลูกได้เช็คแล้วนะครับผมลูก มี2ตัว ที่ยังเหลืออยู่นะครับผมที่ยังเหลืออยู่ เป็นแม่คัด VIP เป็นสายแม่อะไรเนาะจำไม่ได้ละ แต่คอกพี่เขามีผลงานนะคอกพี่ อีกตัวหนึ่งหาอีกตัวหนึ่งไม่เจอ ตัวละ25ใบแดงนะครับผมยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวละ25ใบแดงใครที่อยากได้ลูกเจ้าแสนไป พัฒนานะครับผมเบอร์แข้ง เหลี่ยมดีลานะครับเป็นสายมาล่อนะครับ เป็นสายเหลี่ยมมาล่อสั้นสลับยาว สวยนะครับสวยทั้งสองตัว สวยทั้งสองตัว ตัวหนึ่งตัวนี้ <laughs> เปิดตัวละ25ใบแดง อันนี้เป็นเขียวทั้งตัว เขียวทั้งตัว แม่จะเป็นสายอะไรเนาะจำไม่ได้ละ แม่เป็นสายเพชรคีรีมังกรแดงคู่เกิดอัศวินแดงอะไรสักอย่างเนี่ย สายแม่ ตัวนี้ผมคัดแล้วนะครับผมแม่สองตัวนี้ผมคัดแล้ว คัด ไม่ใช่คัดแม่เขาแล้วนะครับผมแม่เขาออกลูกใช้ได้ใจลูกดีนะครับผมแต่ว่าตัวเขายังไม่พร้อมผสมนะครับยังไม่พร้อมผสม <coughs> ยังไม่ได้ผสม แต่ว่าแม่นี้ไม่น่าพลาดนะครับแม่นี้ไม่น่าพลาด เพราะว่าคอกพี่เขาเก่งมาก ไปแล้วกระดูกดี <laughs> หุ่นดี เหมาะสำหรับ เป็นสายนะแม่พันธุ์ดีสวย สะโพกใหญ่เลยขาสวยสะโพกใหญ่ เดี๋ยววันนี้ลง2ตัวก่อนนะครับผมอันนั้นก็ดีเนี่ยนะแม่ออกแดงๆส้มๆแต่นั้นจะเป็นสายประกวดกับพม่าเบอร์แข้ง ใครที่ชอบประกวดกับพม่าเบอร์แข้งดุดุ เป็นไก่ขยันดุเบอร์แข้งดี ตัวละ25ใบแดงอันนี้ก็ได้ อันนี้เป็นลูก ชุดแรกให้เขาหัดเลี้ยงลูก ถ้าไม่ให้เขาหัดเลี้ยงเดี๋ยว เขาจะ ติดนิสัย เขาจะติดนิสัยเขาจะไข่แล้วก็ทิ้งไม่กก ต้องให้เขาหัดเลี้ยง เลี้ยงสัก2ตัว <laughs> ที่เหลือผม เก็บกินหมดเก็บไข่เขากินหมดแล้วก็ให้เขาฟัก2ตัวตัว2ตัว แม่ก็หัดเลี้ยง อีกตัวหนึ่งสีเดียวกันนี่แหละอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเดี๋ยวหาก่อน เดินหาก่อน ลูกจะตายเหี่ยว ลูกตายเหี่ยวนู้นอีกตัวหนึ่ง เมื่อคืนฝนตกนะฝนตกตื่นเช้ามาฉีด พ่นยาฆ่าเชื้อ โอ้ยอีกตัวหนึ่ง เป็นคู่เกิดเดียวกันเป็นคอกเดียวกัน มันมุดเข้ามาข้างบนรูซุ้ม <laughs> เบอร์แข้งดี จิตใจดีเบอร์แข้งดีนะครับผมสำหรับใครที่หา มาชนมานะครับผมเป็นแม่พันธุ์ เบอร์แข้งดีจิตใจดีขยันนะครับผม ชอบมุดเข้ามาหาหนุ่ม ตัวนี้ไข่ชุดแรกทิ้งไปแล้วนะครับผมไข่ชุดแรกทิ้งไปแล้ว พร้อมจะผสมจริงแล้ว ถ้ายังไม่มีใครแบ่งก็เดี๋ยวจะจับเข้าล็อก เพราะ มาชนมานะครับผม เบอร์แข้งดีคู่เกิดเขาเบอร์แข้งดีมาก กำลังทำเนื้อทำตัวออก ไล่แข็งอยู่ <laughs> หางอก หางกระดก อกตั้งหางกระดกอกตั้ง <laughs> หางตั้งดีจังสวยหางตั้งดี ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ